นิยายรักเรื่อง เจ้าสาวที่ไม่ต้องการของซาตานเถื่อน แต่งโดยตา Anutta ตอนที่15วงแขนแกร่งที่รูปร่างอรชรที่ยังยืนขาสั่นเพราะรสจูบที่หวานฉ่ำล้ำเลิศ เธอเองก็เฝ้าแต่คิดถึงเขาเช่นกัน แขนเล็กจึงรัดรอบลำคอแกร่ง ขยับปาก อวบนุ่ม ตอบรับรสจุมพิตที่แสนหวาน ก่อนที่เขาจะวางเธอลงที่เตียงนุ่ม ปลายเรียวลิ้นที่หยอกล้อทำให้เธอไม่สามารถปฏิเสธ เมื่อเขาปล่อยร่างของเธอลงแทนที่ด้วยความร้อนแรง เธอวางมือลงตรงอกแกร่ง รู้สึกได้ถึงแรงอันหอบสะท้านของความต้องการของกันและกัน ในที่สุดทั้งเธอและเขาก็มิอาจต้านทานพายุสวาทที่ถาโถม หงส์ที่ปีกหักเหมือนจะได้ปีกกลับคืนมา เมื่อซาตานเถื่อนกลายร่างเป็นชายหนุ่มนักรัก เขามอบความชำนาญของรสรักให้กับสาวน้อยที่พร้อมจะรับความร้อนรุ่มของไฟสวาท มือทั้งสองประคองแก้มของเขา เธออยากเห็นรอยยิ้มของเขาอีกครั้ง รอยยิ้มหวานที่เขาเพิ่งจะมอบให้กับเธอเมื่อครู่ เขาไม่ได้ยิ้ม นอกจากจะสบตาเธอ เธอเห็นดวงตาสีเข้มเกือบดำสนิทของเขา คุณไม่รังเกียจหงส์แล้วหรอคะ เขาหัวเราะเบาๆ ไม่หรอกมั้ง เสียงตอบเบาๆจ้องมองลึกเข้าไปในแววตาคู่ใส เหมือนมีมนต์สะกดให้สิเนหา ยิ่งมองเหมือนยิ่งถลำตัว อึดใจต่อมาดอนเดวิส ก็ยิ้มหวานให้เธอ ทำให้เธอยิ่งมีใจเต้นระรัวมากขึ้นกว่าเดิม มันยิ่งกว่าตอนที่เขาเป็นเจ้าของของเธอ เหมือนว่าเธอได้ครองโลกของเขา เธอเปิดรับตัวตนของเขามากขึ้น เมื่อเขากำจัดเสื้อผ้าที่เกะกะออกให้พ้นตัวด้วยความชำนาญ หงส์ปีกหักอย่างเธอไม่ได้ปีกหักอีกต่อไป เมื่อพ่อเทพบุตรซาตานต่อปีกให้เธอ ได้ตอบรับอิสรภาพที่เต็มไปด้วยความสุข เธอกอดศีรษะที่ก้มลงชิมความอวบนุ่มของทรวงผลิ เธอผวาเล็กๆเมื่อเขาจงใจเพิ่มรอยจูบที่แต้มแดงก่อนที่เขาจะเสือกเสยความร้ายกาจของดอนน้อยภายในร่างอันบอบบางที่พรั่งพร้อม สาวน้อยครวญคราง ความคิดถึงพร้อมพายุแห่งรักที่สาดซัดทั้งคู่ให้ยิ่งทวีความร้อนแรง เธอพบกับความสุขมากครั้งเกินความต้องการ และเขาก็ยังไม่พอเพียง ดึกเหลือเกินกว่าที่เขาจะยอมแพ้และพาแม่หงน้อยเข้าไปชำระล้างร่างกายด้วยกันในอ่างน้ำอุ่นเกือบจะร้อน เธอยังซุกซบอยู่กับอกกว้าง เมื่อมีเขา มันสร้างความร้อนซ่านให้แก่เธอ ซ้ำร้ายเขายังไม่พอกลับมาต่อกันอีกบนเตียงนุ่มที่ลุกพรึบด้วยไฟสวาท บนเตียงซึ่งมีรอยยับย่นยังคงมีร่างระหน นอนซุกอยู่ในวงแขนแกร่งของชายผู้เป็นสามีของเธอ บรรยากาศเงียบเชียบเพราะทั้งคู่ยังไม่ตื่นจากภวังค์แห่งความฝัน และยังอิ่มเอมกับการเริ่มต้น ไม่นานร่างโตก็รู้สึกตัว ร่างนุ่มนิ่มในอ้อมกอดเป็นสิ่งแรกที่เขารู้สึกได้ รอยยิ้มจึงประดับ ไปด้วยรอยยิ้มที่มุมปาก เขายิ้ม เมื่อก้มลงหอมแก้มนวลเบาๆและค่อยๆดึงเธอมานอน บนอกแกร่งร้อน เขาจดจ้องใบหน้าหวานใกล้ๆทำให้สาวน้อยในอ้อมแขนค่อยๆลืมตาขึ้นมองเขา เธอประท้วงทันทียกมือเรียวเล็กปิดปากเขาพลวันเมื่อเขาพยายามจะขโมยจูบจากเธอ สาวน้อยจึงได้ยินเสียงซาตานหัวเราะ ในลำคอด้วยความพออกพอใจเป็นนักหนา เขาไม่อิ่มในบทรักอยากได้ซ้ำๆจนเธอได้แต่เหนื่อยหอบ ครั้งนี้ก็เช่นกันแม้จะพอใจที่เขาหวานจนเธออยากมองซ้ำๆเหมือนไม่เคยเห็น เมื่อไม่ได้ดังใจคนตัวโตจึงหอมแก้มแดงจังฟอด แยกขาเดียวด้วยเข่า ก่อนที่เขาจะให้ความรู้สึก ถึงความผงาดง้ำที่รอเข้าทำอันอบอุ่น คุณดอน หงไม่ไหวแล้วค่ะ เขาขยับยั่วเย้า แน่ใจนะ เธอผวาร่าง กัดริมฝีปากอิ่ม เสียงหลุดรอดจากปากอิ่มทันทีที่เขาจดจ่อผ่านให้ใจไหว เมื่อเขาจัดการเธอจนเขาอบอุ่นซ่านซ่า และเขาเป็นซาตานตัวจริงเสียงจริง ร่างน้อยได้แต่ตอบรับ กระทั่งเขาพาเธอไปพบกับความสุขอีกหนรับอรุณ คราวนี้สาวน้อยร่างบางถึงกับหมดแรงแทบคลานเข้าห้องน้ำเมื่อคนตัวโตยังพยายามไขว่คว้าร่างของเธอเหมือนแกล้งจนเขาหัวเราะร่วน เสียงโทรศัพท์ดังอีกหน คราวนี้เขาจึงจำต้องยอมปล่อยหงน้อยให้ห่างกาย โทรศัพท์ที่เข้ามานั้นไม่มีใครหรอกนอกจากจะเป็นคุณหญิงดรุณีที่ยังส่งเสียงเป็นห่วงเป็นใยลูกสะใภ้ที่ดังมาตามสายอย่างที่เขาได้คาดการเอาไว้ไม่ผิดเพี้ยน แต่เมื่อรู้ว่าลูกสะใภ้คนโปรดกำลังอาบน้ำจึงทำให้ท่านไว้วางใจก่อนที่ท่านจะเปรยขึ้นมาถึงบางเรื่อง รู้ข่าวของพ่อแกหรือยัง ความเงียบเข้ากลืนกินดอนเดวิดไม่แม้จะปริปากถาม มีแต่เสียงกระแทกลมหายใจตอบกลับ เดวิดเจมส์เขามาที่นี่ เธอถอนใจเล็กน้อย เพราะเธอได้รับการติดต่อจากอดีตสามี มาทำไม คนฟังร้องถามอย่างไม่สบอารมณ์ ไม่รู้นานเท่าใดแล้วที่ไม่ได้พบหน้ากัน ที่สำคัญเขาไม่อยากหวนมาเจอ พ่อ เรื่องราวความเป็นไปก็ไม่อยากจะได้ยิน ก็มาหาเราทั้งสองคนนั่นแหละ แต่ผมไม่อยากเจอ เขาแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนและทำมาโดยตลอด ดอน ยังไงเขาก็เป็นพ่อของแกนะ ดารุณีทำเสียงอ่อนอกอ่อนใจ ดอนไม่เคยปล่อยวาง ผมไม่สน สิ้นคำชายหนุ่มก็ตัดสายทิ้ง เพราะไม่อยากจะทะเลาะกับมารดา ก่อนที่เขาจะลุกขึ้น ไปยืนเหม่อมองท้องฟ้าตรงหน้าระเบียงห้อง ทิ้งให้คนที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำมองดูห่างๆด้วยความเป็นห่วง เธอไม่กล้าเข้าไปก้าวก่ายหรือซักถาม เพราะรู้ว่าเขาไม่ถูกกับบิดาและตัดขาดจากกันมานาน จิตใจก็ยิ่ง จิตใจที่นิ่งสงบมาตลอดคืนถูกกวนตะกอนให้ขุ่น แค่ได้ยินชื่อความสุขก็มลายหายไปในชั่วพริบตาเดียว ชายหนุ่มยังจำเหตุการณ์ในอดีตได้อย่างแม่นยำ เพราะผู้ชายคนนั้นทำให้มารดาต้องเสียน้ำตาและต้องทนบอบช้ำจากความร้ายกาจของหญิงที่เดวิดเจมส์หิ้วกลับมาบ้านตลอด บ้าเอ้ย มือแกร่งทุบลงบนขอบหน้าต่างทำให้ร่างบางที่แอบมองสะดุ้ง เขาโกรธและเขาต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองร่วมชั่วโมงกว่าที่เขาจะพาตัวเองออกจากพายุร้ายที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่ง เกือบเที่ยงแล้วตอนที่ดอนเดวิดพากาลิดีกลับมาบ้าน แต่แล้วเมื่อเขารู้ว่ามีใครอยู่ที่นี่ก็เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางบ้าน เดวิดเจมส์มาถึงในช่วงสาย ก่อนที่ดอนเดวิดจะมาถึง เขานั่งรออยู่ในห้องรับแขก รอลูกชายและลูกสะใภ้ และเมื่อได้พบกันเท่านั้น ราวกับโลกหยุดหมุนไปหลายวินาที กระแสความเกลียดชังนั้นวิ่งปรี่มากระแทกใจของชายหนุ่ม คุณมาทำไมที่นี่ ใครปล่อยให้ผู้ชายคนนี้เข้ามา ชายหนุ่มตวาดกร้าว อย่างที่ไม่เคยมีใครเห็น ทำเอากาลิดีที่เดินตามเข้ามาสะดุ้งโหยงและชะงักงันไป พร้อมกับหันมามองชายคนหนึ่งที่เธอไม่เคยเห็นหน้า เธอแทบจะยืนแข็งค้าง โครงหน้าของชาวต่างชาติคนนี้มีส่วนเหมือนดอนเดวิดเป็นอย่างมาก พ่อ แขกที่ไม่ได้รับเชิญและไม่เป็นที่ต้อนรับ ส่งเสียงเศร้าลงทันที แม้จะเตรียมใจเอาไว้บ้างอยู่แล้ว แต่พอเอาเข้าจริงกลับรู้สึกร้าวระบม คุณไม่ใช่พ่อของผม น้ำเสียงที่เปล่งออกมานั้นต่ำลึก ในตาวาวโรจน์ราวกับมีลูกไฟที่เต้นระริก พร้อมจะแผดเผาชายมักมากตรงหน้าให้ย่อยยับ ใจเย็นๆค่ะ คุณดอน เธอแตะมือลงบนข้อศอกของดอนเดวิดและลูบเบาๆ เพื่อต้องการให้เขาสงบอารมณ์และเรียกสติคืนมา เธออย่ามายุ่ง ขึ้นไปข้างบนซะ เธอเงยหน้ามองเขาด้วยความห่วงใย ขณะที่คนสนิทของมารดามาพากาลิดีออกไป ไปกันเถอะค่ะคุณหง สาวใหญ่รีบมาพากาลิดีออกไปตามคำสั่ง เรื่องนี้จะทำให้เจ้านายกลายไปเป็นปีศาจอย่างง่ายดาย รอยอดีตคือหลุมดำขนาดใหญ่ ที่อยู่ในใจต่อให้เอาดินมาถมทับอย่างไรก็ยังไม่สามารถเติมเต็มได้เพราะมันลึกเหลือเกิน ลึกสุดหัวใจ ทำไมแม่ปล่อยให้เขาเข้ามาในบ้านของเรา ชายหนุ่มหันไปถามมารดาที่ได้แต่นั่งอึ้ง ตาดอน นั่งลงก่อนแล้ว สงบสติอารมณ์ซะ ดารุณีปรามเสียงหนัก เพราะไม่อยากให้ลูกชายก้าวร้าวใส่ผู้เป็นบิดา อย่างไรเสีย เดวิดเจมส์ก็เป็นผู้ให้กำเนิดมาและดูแลเธอกับลูกมาโดยตลอด ถ้าไม่นับรวมความเจ้าชู้ที่เป็นบ่อเกิดของเรื่องทั้งหมด ออกไปจากบ้านนี้ซะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ ชายหนุ่มชี้นิ้วออกไปยังประตูบ้าน และหวังว่าจะไม่เจอเขาอีก ตาดอน แม่บอกให้นั่งลง แล้วก็หยุดก้าวร้าวได้แล้ว หนนี้ดารุณีตวาดดังลั่น เข้าใจดีว่าลูกโกรธ เพราะไม่อยากจะเห็นหน้าพ่อ แต่ทว่าก็ไม่สมควรจะแสดงกิริยาอย่างนี้ พลางหันมามองอดีตสามี ซึ่ง กำลังหน้าเสีย เธอเองก็ไม่อยากจะรู้ เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยได้อย่างไร ในเมื่ออีกฝ่ายก็ทำกับตนและลูกชายเอาไว้มาก จนยากที่จะให้อภัย แม่ เขามีสีหน้าตัดพ้อก่อนจะหุนหันเดินออกจากบ้าน เพราะเขาคง ไม่สามารถทนอยู่ได้ ตาดอน ดารุณีพยายามเรียกลูกชาย เหนื่อยอ่อน และล้าเสียเหลือเกิน เพราะต่างคนต่างก็เจ็บช้ำ ผมขอโทษ ชายซึ่งดูซูบผอมไปกว่าแต่ก่อน กล่าวขอโทษขอโพยอดีตภรรยาอย่างใจจริง เดวิดเจมส์รู้ว่าต้องพยายามให้มากกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าหรือพันเท่า หรือมันไม่มีวันที่ลูกชายจะให้อภัยตนเลยก็เป็นได้ สิ่งที่คุณทำไว้กับฉันกับลูก มันเกินกว่าจะให้อภัย ผมรู้ แต่คุณยังเลือกที่จะให้อภัยผม เดวิดเจมส์เอ่ยด้วยความประหลาดใจ ทั้งที่เขาทำเลวร้ายกับอดีตภรรยาขนาดนั้น แต่เธอกลับให้อภัยคนเลวเช่นเขา ซึ่งมันทำให้เขาซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก และรู้สึกขอบคุณอีกฝ่าย ซึ่งในวันวานยอมรับเลยว่า ตนทั้งเจ้าชู้และมักมาก หลงระเริงไปกับกามารมณ์ จนทำร้ายจิตใจของทั้งภรรยาและลูก เอาแต่ความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง จนสุดท้ายแล้วต้องจบลงด้วยการหย่าร้าง กว่าจะรู้ตัว ว่าใครดีต่อเขาก็สายเกินไป ใช่ เพราะฉันไม่อยากติดค้างคุณอีก และฉันไม่อยากจะเจอกับคุณอีกในชาติหน้า และอย่างน้อยคุณก็ยังเป็นพ่อของตาดอน แต่สำหรับลูก ก็คงต้องยากสักหน่อยที่จะยอมรับคุณกลับเข้ามาในชีวิต ไม่เป็นไรผมรอได้ นานเท่าไหร่ผมก็จะรอ บทเรียนชีวิตครั้งนี้ ตนคือผู้ก่อ แล้วใหญ่จะทนรอให้อภัยไม่ได้ แม้จะไม่มีวันนั้นเลยก็ตาม จากนั้นเดวิดเจมส์ก็หมุนตัวเดินออกไปจากบ้าน เพราะคงจะต้องถอยทัพกลับไปตั้งหลักก่อน รอยแผล ในอดีต ไม่มีทางที่ดอนเดวิดจะลืมเลือนไปได้ง่ายๆ ระยะเวลาหลายปีที่มารดาต้องทนทุกข์ ทนให้เดวิดเจมส์เหยียดหยามในความทรงจำแทบไม่มีส่วนดีของบิดาผุดขึ้นมาให้รู้สึกอบอุ่น ซึ่งเขาไม่เข้าใจเลยว่า ในวันนี้อีกฝ่ายจะย้อนกลับมาเมื่อใด และย้อนกลับมาเพื่ออะไร และเขา จะทำให้มารดา เจ็บช้ำอีกรอบนะหรือ กันฤดี ที่นั่งรอหงอยเหงาอยู่บนห้องนอน เธอไม่ได้กลับไปที่บ้านที่ชานเมือง เพราะห่วงคนที่ขับรถออกไปราวกับพายุตั้งแต่เที่ยงจนป่านนี้เขาก็เพิ่งจะ สาวน้อยได้ยินเสียงรถสปอร์ตที่ดังกระหึ่มเข้ามาจอดพอดี เธอจึงรอคอยรับ คุณดอน ดอนเดวิดเดินเข้ามาพร้อมใบหน้าแดงก่ำ โซซัดโซเซเล็กน้อย เธอจึงรีบเข้าไปประคับประคองก่อนจะเบ้หน้าเพราะได้กลิ่นแอลกอฮอล์ คุณดื่มมาเหรอคะเนี่ย สาวน้อยเอ่ยถาม เธอทำอะไรอยู่ คนที่มีอาการมึนพอสมควร ดีใจที่เห็นว่าเธอยังคงรอเขาอยู่ที่นี่ มันทำให้หัวใจของเขายังอุ่นอยู่และไม่ทุกข์ระทมไปมากกว่าเดิม ประเดี๋ยวเดียว ร่างบอบบางก็หายเข้าห้องน้ำไป และออกมาพร้อมกับผ้าขนหนูผืนเล็กๆที่ซับน้ำอุ่นๆ กันฤดีคิดว่าเธอจะเช็ดหน้าให้กับเขา เผื่อว่าสติสตังของเขาจะกลับคืนมาซะบ้าง ฉันกวนเธอหรือเปล่า เปล่าค่ะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เธอนึกห่วง เพราะเขาไม่เคยเป็นแบบนี้ให้เธอเห็นมาก่อน แล้วค่อยๆเช็ดหน้าให้เขาด้วยความอ่อนโยน ฉันก็แค่ เหนื่อยใจ แค่สิ้นเสียง เขาก็ดึงร่างน้อยเข้ามากอด คล้ายกับต้องการกำลังใจ พร้อมกับซบหน้าลงตรงหัวไหล่บอบบาง และหยดน้ำตาอุ่นร้อน ก็ได้ไหลริน ความเจ็บปวด แทรกกลางเข้ามาเพื่อถาโถมเขาอย่างหนัก ราวกับมีมรสุมลูกใหญ่ พัดเข้ามาเพื่อทำลายล้างทุกสิ่ง มือเรียวเล็กจึงยกมือเพื่อลูบหลังลูบไหล่ เพื่อปลอบประโลม ชีวิตของดอนเดวิด ก็มีมุมเศร้าไม่ได้ดีเลิศเหมือนที่เธอเคยคิดเอาไว้ ยิ่งทำให้สงสารเขาไม่น้อยเลย ผู้ชายคนนั้นทำให้ฉันกับแม่ต้องเจ็บ เขาทำให้พวกเราร้องไห้ ทั้งที่เขาไม่อยากจะเสียน้ำตาให้กับบิดาอีกแล้ว ทั้งที่เขาสมควรจะต้องเข้มแข็ง และมันน่าขันชะมัด ที่บัดนี้คนที่คอยปลอบใจเขากลับกลายเป็นผู้หญิงที่เขาทั้งเคยเกลียด เคยทำให้เขาขยะแขยง ถึงขั้นไล่ออกจากงาน เพียงเพราะเหตุผลงี่เง่าที่เธอเป็นเพียงลูกของผู้หญิงที่ใช้ร่างกายทำมาหากิน จบแล้วนะคะ เจ้าสาวที่ไม่ต้องการของซาตานเถื่อนตอนที่15นะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังเนาะ ก็เสียงเหมือนจะดีขึ้นมาหน่อยแต่ยังมีอาการไอ นี่แหละค่ะ ตาตื่นนานแล้วเนาะ แล้วก็ได้วอร์มเสียงแล้วนะคะ มันก็เหมือนจะดีขึ้นใช่ไหมล่ะ หรือเปล่า หรือคิดไปเอง มีคนบอกว่ามีเสียงเซ็กซี่เหรอ ดูไม่ออกเลย ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่บอกว่าสั้นเนาะ ไม่สั้นนะคะ นี่ก็ต้อง20นาทีแล้วเนาะ ตาพยายามแบ่งได้เท่านี้แล้วค่ะ เป็นรอบๆไปเนาะ ตาเขียน ตอนละ20นาทีค่ะ เพราะว่าตากะเวลาให้มันพอดีกับการที่ตาจะได้นอนพักเนาะ ก็มาลุ้นกันเถอะว่าวันนี้จะได้ฟัง3ตอนหรือเปล่าเนาะ ก็นี่แหละค่ะ ถ้าตอนนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็ทุกคนก็จะได้ฟังเนาะ ในวันที่21ตอนเที่ยงนะ 21 กันยายนตอนเที่ยงนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยเนาะ ตายังคงฝากเรื่องรายได้เช่นเดิมนะคะ ก็ถือว่าแลกกันเนาะ อย่างน้อย ตาก็ มีผลงานออกมาให้คุณฟังเนาะคุณก็แค่ช่วยเหลือตาบ้างนะคะเพราะว่าตาก็ยังมีหนี้มีสินเนาะ ขอให้คุณช่วยเหลือบ้าง ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดมันก็ มีบ้างละค่ะที่คนเราจะขัดสนเนาะก็ขอทุกคนช่วยร่วมมือให้ ร่วมแรงร่วมมือช่วยตาหน่อยก็แล้วกันนะคะอย่างน้อยไม่ปัดข้ามโฆษณาที่ อุ๊ยเผลอพูด <laughs> อย่างน้อยไม่ปัดข้าม ให้ตาสัก พอใจคุณแล้ว <laughs> ก็พอก็ยินดีนะคะเพราะว่า อย่างน้อยยอดวิวสัก 1,000-2,000 มันก็ช่วยเหลือตาได้เนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะจะมีวิดีโอต่อจากตอนนี้นะคะที่ตาพูดจบนะถ้าอยากรู้จักตาถ้าอยากรู้ว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างอาจจะหานิยายของตาได้จากที่ไหนนะคะจะ ติดตามจะได้ยังไง ตาเขียนนิยายได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะในวิดีโอนั้นตาจะเขียนไว้ให้ทั้งหมดนะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับฟังรักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกับตา Anutta Story นะคะตา Anutta คือนามปากกาของตานะคะตาไม่มีแอดมินนะคะตาทำ ช่องนี้ด้วยตาเองนะในตัวของตาเองนะคะตามี1สมองนะคะมี2มือมีปากกาและกระดาษนะคะเสียงพากย์และโทรศัพท์1เครื่องนะคะตามีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตาไม่เก่งพอเหมือนช่องใหญ่ๆนะคะตาก็ทำไปเท่าที่จะทำได้นะคะตาใช้เวลาทำงาน หลังจากเลิกทำงานประจำมาเขียนนิยายนะคะใน1วันตาอาจจะ1ลงถึง1 ถึง 3ตอนนะคะก็ฝากผลงานของตาด้วยค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะแล้วก็อยากคอมเมนต์มาคุยอะไรกับตาก็สามารถคุยได้นะคะ ในช่องของคอมเมนต์นะคะแต่ช่วยรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะทำความรู้จักกันก่อนนะคะก่อนจะว่าอะไรกรุณามีสติในการคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปในช่องของตานะคะช่องของตาอยู่ใต้สัญลักษณ์ของไลค์นะคะสัญลักษณ์ไลค์นะคะเข้าไปในนั้นนะคะหาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist เลยค่ะ คุณอยากฟังนิยายเรื่องไหนคุณก็เลือกใน playlist ในช่องที่ตามีอยู่นะคะเลือกแล้วกดตอนที่1หรือลูกศรมันจะรันให้คุณ ไปเรื่อยๆนะคะยกเว้นตอนล่าสุดที่ตาลงไปนะคะเรื่องล่าสุดที่ตากำลังลงมาดูได้จากในช่องของวิดีโอนะคะคุณจะรู้ว่า อันนี้คือตอนล่าสุดมันจะอยู่บนสุดนะคะของช่องเนอะ เรื่องที่ตายังเขียนไม่จบ ตาไม่สามารถตอบได้นะคะว่าตาจะเขียนได้กี่ตอน นะคะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันค่ะ ตาเรียบเรียงวันต่อวัน ตามีพล็อตเรื่องเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตายังตอบไม่ได้นะคะว่ามีกี่ตอน เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะจบตอนไหนตาจะแจ้งในชุมชน ชุมชนอยู่ที่ไหนก็อยู่ในช่องของตานั่นแหละค่ะ คุณสามารถดูได้ในนั้นเลยนะคะ และเราก็จะได้ทำความรู้จักกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook ให้ตาบ้างก็ได้ ช่วยเหลือรายได้ตาบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตายังมีหนี้สินเนาะ ตาทำงานค่ะ อยากให้พ่อกับแม่ได้พักค่ะ ตาก็เลยหารายได้พิเศษ จากการเขียนนิยายและลงใน YouTube ตาลงให้คุณฟรีๆนะคะ ไม่เสียค่าอะไรเลยนอกจากค่าไฟจากแบตเตอรี่และ ค่าอินเทอร์เน็ตที่คุณต้องจ่ายเท่านั้นเองค่ะ เป็นตามนี้ละเนอะ เพราะฉะนั้นรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ หากคุณอยากถามอะไรก็ถามได้นะคะ ถ้าตาตอบได้ตาจะเข้าไปตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ตาจะกดหัวใจให้เนาะ เพราะบางครั้งตาก็ไม่มีเวลาค่ะ แม้แต่เวลานอนบางครั้งตาก็ยังไม่มีเวลานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับท่านที่ช่วยเรื่องรายได้ของตาเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้มีบุญมีบารมีนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง ยามที่คุณขัดสนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็ หากผู้ที่เข้ามาติดตามในแต่ละวันนะคะ ที่ชอบนิยายของตานะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนสุดท้ายเลยนะคะ รบกวนดูแลสุขภาพของคุณด้วย นะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ